ชายเสื้อดำใส่เสื้อเปิดพุงทางขวามือ คงจะถามผู้ชายทางซ้ายมือว่าไอ้เอาบุหรี่จักโตบอเขาจึงหันมาแล้วบอกว่าจัดไป พร้อมกับใช้สองนิ้วคีบบุหรี่ที่โยนมาให้ และเอาเข้าปากดูด โอ้โห อย่างเท่เลยดูดเดาว่าพี่แกคงจะชอบดูหนังจีนแนวกำลังภายในแน่ๆ ทันทีที่รถสามล้อคันนี้ขับผ่านไป จู่ๆถนนมันก็ปูดขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมยังกับหลังคาบ้านยังไงอย่างนั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครทราบก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ ถ้ารถขับมาเร็วๆมองไม่ทันนะฮะ อาจจะมีเหินเวหาได้เลยนะเนี่ย เหมือนที่แกพยายามดันกระจกเข้าไปในลิฟต์นะฮะ เรียบร้อย แตกละเอียดยิบราวกับเกล็ดน้ำแข็งเลย เธอบอกว่าฉันจะเปิดโรงรถ คุณสามารถผ่านโรงรถฉันไปได้ พวกเขาจะไม่ตามมาที่คุณ อย่ากังวลไปเลย พูดถึงเรื่องอะไรวะ โอ้พูดถึงหมาเหรอ ผมไม่ค่อยเข้าใจเหตุการณ์นี้นะฮะ น้องหมาบอกว่าสวัสดี ผู้หญิงก็เลยบอกว่าสวัสดีเข้ามาเลย ขอโทษที อีหยังวะ ขณะที่ชายหนุ่มทั้งสามคนกำลังหลับบนโซฟาด้วยความอ่อนเปลี้ยเพลียแรง จู่ๆก็มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาตรงหน้าโซฟาเฉย โชคดีที่เบรกได้ทันพอดีพอดี หรือว่านี่จะเป็นการแกล้งของคนบนรถกระบะก็เป็นได้ รถสามล้อคันหนึ่งคล้ายๆตุ๊กๆวิ่งมาจอดที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วคนขับก็เดินลงมาจากรถ แต่ทว่ารถสามล้อคันนั้นมันยังคงวิ่งต่อ อาจจะเป็นไปได้ว่ารถคันนี้มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือว่า autopilot ก็เป็นได้ โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว คุณผู้ชมสังเกตที่ต้นไม้ให้ดีนะครับ เพราะทันทีที่ผู้ชายคนนี้เดินผ่านต้นไม้ต้นนี้ไป มันก็โค่นล้มลงมาทันทีทันใดเรียกได้ว่ารอดแบบหวุดหวิดเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า คนมันยังไม่ถึงคราวซวยยังไงยังไงมันก็ไม่ซวยนะฮะ โชคช่วยสุดๆ โอ้ยเข็นลำบากมากเลย เอาโอ้ยน้ำหล่น เอาเก้าอี้ตกกางเกงกูหลุดอีกเอาเข้าไป
ที่รักจ๋ารีบกลับมานะ เดี๋ยวเขารออยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเล่นโทรศัพท์รอ ดูข่าวน้องนายเชื่อมใจหน่อยดีกว่า อ๋อใครโทรมาว่ะ รับสายแป๊บ ฮัลโหลที่นี่ที่ไหนครับ เอาเฮ้ย คุ้นๆ เมียกูนี่
จะเอ้ยเจ๊อะไรอะไรอะไรจะ <laughs> พี่แกปัดแมลงอะไรอ่ะ เหมือนเห็นตัวเองเลยอ่ะ <laughs> เวลามีแมลงอะไรบินมาเข้ามาในห้องนะผมก็จะทำแบบนี้แหละ เช่นผึ้งแตนต่ออะไรเงี้ย แต่แมลงอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่ากับแมลงสาบบินอีกแล้วล่ะ คุณผู้ชมดูความน่ากลัวของพายุนี้สิครับ ตอนแรกก็มาแบบเบาๆนะฮะ สักพักแม่มโหมกระหน่ำเลยผู้ชมดูดิ โอ้โห เบาะเบอะบ้านเบิ้ลสนามเด็กเล่นนะฮะ ล้มคลืนหมดเลย จะอุ้ยโอ้ยทำไมเราถึงได้ซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ยโอ้ต้องเสียเวลาเก็บอีก
เฮ้ยจริงๆเลยเชียวดีนะไม่มีอะไรเสียหายอ่ะ โอเค เรียบละอ้าว
ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเอารถกระบะลงจากรถสไลด์นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่บนรถด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะฟิล์มมันมืดมากเลย ไม่น่าจะมีเนอะ โอ้แล้วรถขยับได้ยังไงอะหรือว่าจะมีสลิงดึงอยู่ด้านหลัง แล้วพี่เขากำลังจะปลดสลิง อุ้ยแม่ซิ่งวิ่งไปแล้วทำไมไม่ใส่เบรกมือไว้ก่อน ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเข็นลังเครื่องดื่ม ที่วางซ้อนกันมาหลายชั้นอยู่นั้น จู่ๆลังด้านล่างก็สะดุดเป็นเหตุให้ลังอื่นๆโค่นล้มลงมาด้วย แถมยังลื่นล้มอีก เจ็บตัวไม่พอเสียตังค์อีก ขณะที่ผู้หญิงเสื้อม่วงกำลังเดินอยู่ จู่ๆฝาตะกร้าใส่แมวก็เปิดออก เป็นเหตุให้แมวเกิดอาการโคตรซิ่งโคตรวิ่ง ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้ ต้องช่วยกันตามจับกันจ้าละวันเลยครับ ขนาดแค่หมาหลุดยังวิ่งไล่จับเหนื่อยเลย แล้วนี่แมวหลุดนะฮะความเหนื่อยนี่คูณเป็น10เท่าไปเลย คนแถวนี้ใจดีจัง ช่วยกันจับจนได้ พอผมดูคลิปนี้แล้วผมรู้สึกโชคดีมาก ที่หมาผมมันไม่ได้มีนิสัยชอบกัดทำลายข้าวของนะฮะ ไม่งั้นผมคงปวดเศียรเวียนเฮดแน่นอนถ้าเจออะไรแบบนี้ มันคันแค้วหรือว่ายังไงเนี่ย เล่นซะโซฟาเละทั้งตัวเลยอะยังกับเอาโซฟาไปผ่านสงครามโลกมา ขณะที่ชายสองคนนี้กำลังช่วยกันเข็นตู้หรือว่าเคาน์เตอร์อยู่ จู่ๆตู้นั้นมันก็ หลุดร่วงกระจายออกเป็นชิ้นๆเลย งานงอกอย่างแรง เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็ต้องเซ็ง ดูสิถึงกับแขนขาอ่อนแรงเลย พี่โอ้โหหลับเป็นตายไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ว่ามีงูอยู่ด้านหลังอ่ะ หวังว่าพี่แกจะรู้ตัวก่อนที่งูจะมาถึงตัวนะ เหมือนมันตั้งท่าเตรียมจะพุ่งกระโจนใส่เปเลยอ่ะ จะอ้าวดีนะที่งูหล่นพี่แกเลยตื่น เขากำลังเอื้อมมือออกมาเพื่อสแกนลายนิ้วมือหรือเปล่า เอ้าโอ้โห ความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้ ดีไม่โดนเหยียบ เหตุการณ์ในคลิปนี้ทำให้คลิปที่คนเข็นลังก่อนหน้านี้ ดูซอฟลงไปเลยอ่ะ เพราะอันนี้เสียหายเยอะมาก แล้วก่อนหน้านี้ทำยังไงกันครับเนี่ยมันถึงไม่ล้มลงมา อย่าบอกนะว่านี่คือครั้งแรก รถน่ารักจังเหมือนรถกอล์ฟเลยผู้ชม แต่ว่ามีกระบะพ่วงด้วยนะ อ้าว อิบอายแล้วไง ดูเหมือนเจ๊แกจะวางของไปทับคันเร่งนะฮะ รถมันถึงได้วิ่งไปแบบนี้ อดไต่แล้ว ขนาดแค่เข็นลังที่ซ้อนกันมันยังล้มเลย อันนี้แบกมา มีเลอะจะเหลือ ผมนี้เกรงรอเลยครับ เรียบร้อย ทีหลังอย่าแบกมาเยอะเด้อ น่าจะเป็นร้านตู้ขายมือถือในอินเดียนะฮะ อ้าว อีเจนี่ขโมยเหรอเนี่ย หยิบของเขาไปแบบด้านน่านๆเลย เอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจ อะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ ของก็โดนขโมย ตู้กระจกก็ดันมาล้มแตกเสียหายเบิด ถึงกับไปไม่เป็นเลยฮะ ได้แต่ยิ้มเจือนๆ ขณะที่เขาทั้งสองกำลังตักหิมะเพื่อโกยออกจากหน้าบ้าน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆหิมะบนหลังคาบ้านก็ถล่มร่วงลงมาอย่างไม่มีปี่มีแตรแห่มีขลุ่ย นับว่าโชคอย่างดีที่ไม่ถล่มโดนคนน่ะ พี่ลืมเอาหลังคาฟุตทรัคลง เรียบร้อย คิดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะทำให้คนขับจำไปจนวันตายเลยแหละ อะไรโจรปีนรั้วเหรอ เอ้าอุ้ยเอ้า What happened เกิดอะไรขึ้นน่ะ แสงแวบๆเมื่อกี้คืออะไรวะ ใครทราบบ้าง เกิดการระเบิดขึ้นเหรอหรืออะไร เฮ้ย หรือว่าโดน กระสุน อีหยังวะ ปิดอันนี้ เปิดอันนั้น ปิดอันนั้น เปิดอันนี้ แล้วทำไมพี่ไม่เอารถเข็นปูนมาดันประตูไว้ก่อนเล่า ดูจากทรงแล้ววันนี้คงไม่ได้งานการอย่างอื่นแล้วล่ะ มัวแต่มาปิดประตูอยู่เนี่ย เอ้ย เหนื่อยใจจริง แน่ ไม่ใส่เบรกมืออีกคนแล้วไง แถมประตูเปิดคาไว้อีกต่างหาก อุ๊ย ประตูจะหักไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคช่วยได้หรือเปล่านะฮะ ที่ประตูไปเกี่ยวกับแผงกั้นทำให้มันหยุดไหลไปอ่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้แหละครับ จู่ๆเรือที่ลากมาก็หลุดออกจากรถกระบะ โชคดีที่ไม่ได้ไปชนเข้ากับอะไรหรือว่ามีใครเป็นอะไรนะครับ ว่าแต่ว่าที่นี่มันคือบ้านคนหรือรีสอร์ทกันเนี่ยสระว่ายน้ำน่าเล่นชะมัดญาติ วิวก็ดีดีน่าอิจฉา คุณผู้ชมน่าจะพอเดาได้ใช่ไหมครับว่า เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ถูกต้องครับ รถคันนี้ถูกขับออกไปแล้ว แม่เขาไม่ได้ลืมลูกหรอกครับ แต่เขาไม่รู้ว่าลูกลงมาจากรถตอนไหนก็เลยไม่ได้เอะใจ ลูกก็ไม่ยอมบอกแม่สักหน่อยว่าลงมาน่ะ ดูเหมือนว่าชายคนนี้กำลังนำพัสดุมาส่งที่บ้านหลังนี้นะฮะ แต่เขาก็ต้องชะงักเมื่อเจอหุ่นตัวหนึ่งนั่งอยู่ แล้วมันก็ลุกขึ้นมาแห่เข้าให้ <laughs> เจ้าของบ้านทำเพื่ออะไรก่อนอยากรู้ แกล้งคนวันฮาโลวีนหรืออย่างไร หรือว่าเอาไว้ไล่โจร ดีนะพี่คนส่งของไม่ตกใจจนช็อกอ่ะ
อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ กูยังไม่ทันออกเลยจะรีบปิดทำไม เดี๋ยวปัดงัดหน้าเขาให้หรอกแม่เอ้ย
ชายคนนี้เขาเป็นใครกันนะ เขาขี่ตามงูที่เลื้อยมา แล้วลงจากมอไซค์ไปจับงูแบบดื้อๆเลยครับ จับงูเหมือนเก็บเศษตังค์ที่ร่วงอ่ะ ดูดิ เคยทำงานอยู่กู้ภัยมาก่อนหรือเปล่า ถึงได้จับได้อย่างช่ำชองขนาดนี้ ดูดิ หิ้วงูเป็นหิ้วถุงแกงเลยอ่ะ น้องหมาเดินเข้ามาในร้านนี้ทำไมกันหว่า เข้ามาเหมือนมีจุดหมายอะไรสักอย่างนะฮะ โอ๊ะ เหมือนน้องจะคาบอะไรออกไปนะฮะ What เข้ามาคาบเกิบไปกัดเล่นซะอย่างนั้นน่ะ
น่ากลัวจัง ทำไมรู้สึกแปลกๆ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรเฉี่ยวตูดไปแวบๆเมื่อกี้
รถคันหนึ่งวิ่งมาอย่างเร็วเพื่อจะขับเข้าประตู แต่ถ้าว่าไม่ทันนะฮะประตูปิดซะก่อน คนขับรถจึงออกมาเปิดประตู แต่อนิจจาเพราะความร้อนลนใจทำให้ลืมใส่เบรกมือจึงเป็นอย่างที่เห็น ขณะที่ชายคนนี้กำลังหิ้วถุงขยะไปใส่ในรถขยะนั้น จู่ๆรถขยะก็วิ่งไปซะงั้น ปล่อยให้พนักงานอีกคนยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงขับออกไปอย่างนั้น จะรีบทำรอบหรืออย่างไร ไม่ใช่รถเมล์นะเอาซะพี่แกถึงกับยืนเหม่อมองฟ้าอาอาอา โอ้ยไหลไหลโต๊ะเก้าอี้ไหลไปหมดเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย ไม่ได้เกิดจากลมพายุแน่นอนนะ เพราะนี่มันอยู่ในอาคารนะผู้ชม เดาว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นบนเรือสำราญหรือเปล่านะฮะ เรืออาจจะเจอคลื่นลมพายุอะไรอย่างนี้ อุ้ยแม่ล่วงแย่แล้วไงโดนเมียด่าเปิงแน่นอนเอาไงดีโอ้โชคดีที่มีแมวช่วยรับเคราะห์แทนพ่อทีนะลูกโอ้ยเธอดูดิเจ้าตูบมันทำของเธอหล่นหมดเลยอะไม่ไหวเลยเนอะแมวนี่มันซนจริงๆเอาดีๆแมวหรือมึง เกิดอะไรขึ้นกับรถกู้ภัยกันนะมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้หรืออย่างไร ขับมาสวายเชียวแล้วรถคันดำนี้ถอยทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ อ้าว ลืมใส่เบรกมืออีกแล้วหรือไงทางลาดชันขนาดนี้ไม่ควรลืมนะยังดีไม่ไหลไปชนคันอื่นในขณะที่น้องหมากำลังเดินเล่นอยู่นั้นจู่ๆก็หันไปเห็นหมีตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาจึงตื่นตระหนกตกใจ ทำให้เจ้าของสงสัยว่าน้องหมาเป็นอะไรวะจึงหันไปดูทันทีที่รู้ว่าน้องหมาตกใจอะไรจึงรีบพาน้องหมาใส่เกียร์หมาหนีให้ไกลจากน้องหมีมาไงนี่ ขับอีท่าไหนถึงได้ไปลากผ้าใบเข้ามาอย่างนั้นเอ้า ทำคนเจ็บตัวอีกต่างหากแล้วก็ไปเฉยเลยไม่มีการเหลียวแลแยแสเลยไม่แต่นิดเดียวเวลาจะเปิดประตูตู้แช่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะถ้าเปิดมากเกินไปอาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้เอาซะประตูกระจกตู้เย็นนี่ร้าวรานไปทั้งบานเลยถึงกับสตันเลยไหมล่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นณร้านส่งออกผลไม้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในขณะที่ชายคนนี้กำลังจะลากรถเข็นผลไม้จู่ๆรถเข็นก็กระดกยกชายคนนี้จนลอยขึ้นมาน้ำหนักเยอะเป็นเหตุสังเกตได้ดูเหมือนข้างนอกจะมีพายุฝนโหมกระหน่ำเลยคุณผู้ชมหวังว่าประตูกระจกจะไม่แตกนะ เหมือนน้องหมาจะวิ่งหลงหลุดเข้ามาในร้านนี้หรือเปล่าดูน้องจะตื่นตระหนกตกใจนะดูวิ่งพล่านเลย เอ้าทะลุกระจกไปเฉยหรือว่าที่นี่จะเป็นคลินิกรักษาสัตว์แล้วน้องหลุดจับไว้ไม่ทัน กล้องวงจรปิดจับภาพกวางตัวหนึ่งวิ่งเข้าประตูมาที่บริเวณสระว่ายน้ำแม้ไม่ได้วิ่งตกน้ำแต่กลับวิ่งชนกระจกซะแตกละเอียดเลย ให้ตายเถอะที่จอดอยู่นั่นมันใช่จักรยานไฟฟ้าหรือเปล่าครับทำไมมันเท่จัง เอ้าผู้ใดนี่มาเอารถเข็นขนปูนขนเพื่อนไปเฉยเลย นี่มันเหตุการณ์อะไรกันครับเนี่ยเจ้าของคงคิดในใจว่ารถเข็นกูอยู่ไส ฉันเป็นผู้ให้ความรู้ด้านพยาบาลและฉันเก็บหุ่นของฉันไว้ในกระโปรงหลังรถฉันระหว่างเก็บรายละเอียด และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฉันนำรถไปล้างเยอะ <laughs> เป็นใครก็ตกใจนึกว่าศพบ้าเอ้ย แม่ทำไปได้ สงสารพนักงานทำความสะอาดรถเลย มาเล่นกันเถอะแม่ อย่ามาเกะกะสิไปไหนก็ไปไปไปไหนก็ได้ใช่ไหมงั้นขอนอนอยู่ตรงนี้แล้วกันไม่ใช่ตรงนี้สิโอ้ยเหนื่อยใจกับหมาตัวนี้จริง ในขณะที่พ่อหนุ่มเครางามคนนี้กำลังเปิดประตูเข้าไปในบ้าน จู่ๆหมาของเขาก็วิ่งพรวดพราดออกมาอย่างรวดเร็วเล่นซะเสาบ้านหลุดเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสาบ้านไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าน้องแรงเยอะนะฮะดูดิดึงหลุดดังปึ๊ดน่ะ ก่อนหน้านี้เป็นรถยนต์ที่ไหลใช่ไหมครับคราวนี้เป็นรถบรรทุก3ล้อที่ไหล ก็ไม่หาอะไรหนุนล้อไว้ซะหน่อยเนาะก็รู้อยู่ว่าทางมันลาดชันน่ะจะวิ่งได้ตามยังไงทันเนี่ย ตกน้ำด้วยดูเหมือนว่าสองคนนี้จะแข่งกันโยนถุงขยะลงถังนะฮะคนแรกโยนไม่ลงแฮะมาดูคนที่สองกันบ้างแหม่ตาคนนี้ลีลาเยอะจริงกว่าจะได้โยน เรียบร้อย <laughs> ลีลาดีนัก นอกจากขยะจะไม่ลงถังแล้ว ยังกระจายเกลื่อนกลาดอีก ชายคนนี้กำลังจะดึงประตูเหล็กม้วนลงมา เพื่อปิดร้านแต่ทว่า ประตูดันไปโดนกับโน้ตบุ๊กซะอย่างนั้น เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า ถ้าจะใช้โน้ตบุ๊กก็อย่ากางให้มันออกมานอกร้านนะจ๊ะ What the heck ร้านนี้คือร้านอะไร ใครเข้ามาเป็นต้องโชว์ลีลา ต้องโชว์เต้น พี่คนนี้บัลเล่มาเลยอ่ะ น่าจะเป็นคอนเทนต์มากกว่านะผมว่า แต่น่ารักดี เพลงแตกหนึ่งสวยพี่สวย ดูสิ ขนาดจอดรถอยู่ดีๆ ก็มีวาย จะเสียหายซะได้ คนโยนก็แม่นเกิน จะโอ้โหย <laughs> ล้อจักรยานลงไปในร่องฝาท่อระบายน้ำพอดีเป๊ะเลย สวยแท้เหลา ดีนะเจ็บไม่มากน่ะ ขณะที่พนักงานส่งของนำของมาส่งที่บ้านหลังนี้ จู่ๆประตูที่กั้นหมาอยู่ก็โค่นล้มลง แม้น้องหมาจะไม่ได้วิ่งออกไป แต่คนส่งของไปนู่นแล้ว ดูเหมือนเขาจะยกอะไรมานะฮะ แต่มันมืดมาก อ๋อ น่าจะเป็นทีวีนะฮะ อุ้ยแม่แหก สงสัยจะสะดุดเห็บหมาล้มนะฮะ จะผมนี่เก่งรอเลยครับ พี่คนที่ขี่รถไปเกี่ยวโดนแผ่นเหล็กล้มหน้าเสียเลยอะ ขณะที่ชายใส่แมสคนนี้กำลังโยนลูกบาส จู่ๆลูกบาส ก็ระเบิดเป็นสองส่วน โดนอะไรอะ แม้จะข้ามถนนตรงทางม้าลาย ก็ไม่ได้การันตีว่าจะปลอดภัยนะฮะ ดูดิ จริงๆแล้วผมว่าถ้าจะสร้างทางม้าลายนะฮะ ก็ควรจะสร้างไฟคนข้ามด้วยนะ มีแค่ทางม้าลายอย่างเดียวไม่พอนะครับ พี่คนนี้คือฮีโร่ชัดๆ เป็นฮีโร่ที่มีพลังพิเศษที่เรียกว่าน้ำใจ อุ้ยเหมือนน้องหมาจะดีใจที่เจ้าของมา อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า วิ่งผ่านไปเฉยเลย <laughs> ไอเราก็นึกว่าเป็นเจ้าของหมาสิ เอ้า <laughs> เคยเห็นแต่หมาไล่กัด อันนี้หมาไล่ชน ฮะ เอ้า นี่หนีตำรวจมาหรือไงเนี่ย What the fuck มายังไงวะ อย่าบอกนะว่าเอารถมาส่งอ่ะ อุ้ย เอาเข้าไป ใครจะไปคาดคิดเลยครับว่า หุ่นยนต์ดูดฝุ่น มันจะชนกระจกล้มลงมาแตก ดูสิ แท้ข้าวโพดอยู่ดีๆ ก็มีอีกตัวมาชนกระเด็นไปเลย แม้แต่วงการกระรอกก็มีนักเลงนะฮะ ไปดู skill การจอดรถขั้นเทพกันครับ โอ้โห drift ก่อนแล้วก็ถอยหลังเข้าซอง โช้คอัพเด้งราวกับจิงโจ้กระโดดเลย แมวของฉันทำไอ้แม่ของฉันร่วงหล่นลงมาจากชั้นสอง ไม่อยากจะเชื่อเลย Unbelievable ใจเย็นลูกขอพ่อใส่
รองเท้าก่อน เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆใช่ตูดหรือเปล่านะ
ในขณะที่ผมกำลังขี่มอไซค์มาตามปกตินั้น จู่ๆอาเจ๊คนหนึ่งก็วิ่งหนีผมซะงั้น ผมขอพูดอะไรหน่อยนะเจ๊ กูไม่ใช่โจร ในขณะที่เหล่าผองเพื่อนกำลังนั่งล้อมวงสนทนากันอยู่นั้น จู่ๆเพื่อนคนหนึ่งก็ ยวบลงไปในถังซะอย่างนั้น ฮาเลยทีนี้ ในขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังกินอย่างอร่อย ฝ่ายชายก็เหมือนจะเลื่อนเก้าอี้ออกเพื่อไปเข้าห้องน้ำแต่ฝ่ายหญิงไม่รู้ว่าเก้าอี้เลื่อนอยู่ จึงทิ้งตัวลงไปแบบเต็มๆ โถ เจ๊คนนี้กำลังนำถังน้ำมาวางผ่านหน้าต่าง แต่ด้วยความหนักของถังน้ำทำให้เจ๊แกหน้าขมำผ่านหน้าต่างเข้ามาซะอย่างนั้น ยกเข้าประตูมาแต่แรกก็จบแล้ว นี่ถ้ามันไม่ขยับนะฮะ ผมคงไม่รู้เลยว่าในคลิปนี้มีจระเข้อยู่ ไม่แปลกใจว่าทำไมน้องหมาถึงได้ตกกระจายขนาดนั้น ขนาดเราเองนะยังตกกระจายเลย ดีนะมันลงน้ำไม่ได้ขึ้นบก ขอนั่งด้วยคนสิ อึบ เฮ้ย โอ้ยเต็มหน้าเมเลยปะน่ะ เอาซะมึนเลย <laughs> ไม่ใช่แค่กล้องจับภาพได้นะฮะ แต่เหมือนว่าลูกค้าในร้านก็จะเห็นด้วยนะ <laughs> เรียบร้อย เหมือนพี่แกจะเล่นเกมขว้างจักรหรือเปล่า แล้วอุปกรณ์เล่นเกมมันหลุดไปโดนทีวีแตก ซึมเลย ในขณะที่ชายคนนี้กำลังจะโน้มตัวไปฉาบพื้นปูนนะจู่ๆเขาก็ อุ้ยเกือบไปแล้วไง ดีนะล้างไว้ได้ทันนะฮะ ไม่เช่นนั้นแล้วก็โอ้โหงานงอกอย่างแรง อ๋อเหมือนพี่แกเอาที่ฉีดน้ำแรงดันสูงมาเล่นนะฮะ ประมาณว่าจะให้น้ำแบบดันตัวเองให้ลอยขึ้นไปอ่ะ แต่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคทำให้สายฉีดน้ำมันพยศใหญ่เลย จะสงสารดีไหมเนี่ย โอ้ my gosh จู่ๆลิฟต์มันเลื่อนลงมาเอง หรือว่ามีคนปรับเครื่องให้มันเลื่อนลงมาเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอย่างหลังแหละ แต่เขาลืมไปว่ามีชั้นวางของอยู่ข้างใต้ประตู อันนี้คือแบบเล่นจริงจังใช่ไหม ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรใช่ปะแต่ผมไม่เคยเห็นใครเล่นเวทไปเดินไปแบบนี้มาก่อนเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเนียนขโมยดัมเบลกลับบ้านนะ เล่นปีกซะหน่อยจะได้บินได้แฮ่ไม่ใช่อย่างนั้น พอแล้วเหนื่อย ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมพี่เขาถึงเดินชนกระจกแตกอะ่ะ เพราะมันใสมาก ขนาดผมยังคิดว่ามันไม่มีกระจกอยู่ตรงนั้นเลย ปาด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 เอาซะล้อหลังรถตักยกเลยคุณผู้ชม ดีนะรถมันไม่ล้มน่ะ ที่เขาว่ากันว่าสักวันแมวจะครองโลกผมว่าน่าจะเป็นจริงนะ มันเล่นถล่มเพดานแล้วอะ ประมาทมาก น่าจะให้ใครมาช่วยจับบันไดหน่อย หวุดหวิดเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ เคยเห็นแต่งูเกงกอง อันนี้งูเล่นกล้อง ว่าแต่ว่าขอเลขที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ จะเอาไปเล่นหวย จะเอาไปลงทุนนะฮะ งูเล่นกล้องไปแล้ว คราวนี้น้องแมวขอเล่นบ้าง ลายบนหัวของน้องแมวตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงแบทแมนเลยครับ เหมือนหน้ากากแบทแมนน่ะ น่ารักจัง ไม่รู้ว่าเป็นแมวหลงหรือเปล่านะ หรือเป็นแมวของบ้านนี้ เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในร้านขายยาขายเครื่องสำอางนะฮะ จู่ๆชั้นวางสินค้าก็โค่นล้มลงมา ยังไม่มีปี่มีเดือน แฮ่ไม่มีปี่มีขลุ่ย เอาไปเลยครับสามพยางค์อิบอายแล้ว คนมันจะซวยยังไงมันก็ซวยครับ ขนาดนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในร้านแท้ๆ จู่ๆล่มก็หักทำให้น้ำฝนที่ขังอยู่ในร่มเทลงมาโดนเต็มๆ ขณะที่น้องแมวกำลังวิ่งกระดกกระเดกมา จู่ๆชายคนนี้ก็ทำถุงขาดซะอย่างนั้น ทำให้น้องแมวถึงกับติดสตันไปแป๊บหนึ่งเลย เห็นแล้วเซ็งเกลแทน อะไรมันบินเข้ามาในร้านอะนกเหรอ ชุยลงหม้อเฉยเลย ดีนะที่พี่เขาไม่เผลอกินนกเข้าไปอะถุย
จะไปเสียแรงเสียเวลาจับหนูแดกทำไม ในเมื่อซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีของให้กินตั้งเยอะแยะกินแต่หนูเบื่อแย่ วันนี้กินอันนี้ดีกว่า ขอบคุณนะครับ
ในจังหวะที่รถบรรทุกคันหนึ่งถอยเข้ามาเหยียบผ้าใบ และกำลังจะวิ่งเดินหน้าออกไป ล้อรถก็ดึงผ้าใบ เป็นเหตุให้พี่ผู้ชายล้มซะงั้นซวยแท้ โอเค จัดโต๊ะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ ปิดประตูดีกว่า เจอประตูหาย
โอ้ยเจ๊เนาะมองแต่ของไม่มองคนเลย
เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าเวลาเดินเลือกซื้อของต้องมองพื้นบ้างนะ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองจู่ๆก็มีล้อรถปริศนามาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะกลิ้งมาชนร้านขายของอย่างแรงโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ ส่วนคลิปนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อย่างใดแต่เป็นภัยทางธรรมชาตินะฮะ เมื่อจู่ๆก็มีลมพายุพัดแผ่นโลหะสปลิวว่อนเลยครับ น่ากลัวมากปลิวเป็นว่าวเลย ดูดิ สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็น car care นะครับแต่ถึงแม้ car จะไม่แคร์แต่ผมแคร์นะงุ้ยอ้าวรีบขนาดนี้สงสัยลืมปิดแก๊สที่บ้านหรือเปล่า ใครทราบบ้างครับว่าชายคนนี้นำเนื้อสัตว์ที่ย่างไว้นะฮะใส่ถาด และเอาไปไหนก็ไม่รู้ครับเดินเข้าไปในป่าเฉยเลยอ่ะเอ้ยหรือว่าเจ้าข้าเอ้ยขโมย
เฮ้พวก ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน